ปอตอบแล้วหลังมีข่าวคบแพทณปภาทำหลายคนฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับกระแสข่าวของคุณแม่สุดสตรองอย่างแพทณปภาที่มีข่าวล่าสุดออกมาว่าแพทนั้นกำลังซุ่มปลูกต้นรักกับหนุ่มนักร้องขาแดนซ์อย่างปออันนบหรือว่าปอ AF7 เพราะว่าเห็นทั้งคู่นั้นหยอดกันใน IG แถมยังมีรูปน่ารักน่ารักให้ได้มาชมกันอีกด้วย ที่สำคัญดูเหมือนว่าทั้งลูกชายของแพทอย่างน้องเรซซิ่งจะเข้ากันได้ดีกับปอสองหนุ่มคู่ซี้ต่างวัยดูสนิทกันมากๆมีภาพน่ารักน่ารักของปอกับน้องเรซซิ่งออกมาด้วยซึ่งก็ดันไปตรงกับคอนเซปต์ของแพทที่ว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตต้องเข้ากับลูกได้ จนล่าสุดปอก็ไม่ทำให้ใครหลายคนต้องรอนานอีกแล้วค่ะเพราะว่าได้มีการเปิดใจในรายการเผ็ดมันบันเทิงผ่านทางช่อง 8 บอกเลยค่ะว่าเคลียร์ชัดจบทุกประเด็นมากๆเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะถามว่าสนิทกันไหมก็ต้องสนิทกันอยู่แล้วครับเพราะว่าเราทำงานด้วยกันมาก็จะ2เดือนเต็มๆแล้วส่วนก่อนหน้านี้ที่ทางแพทเข้ามาคอมเมนต์รูปของปอใน IG ว่าดีและปอก็ตอบกลับไปว่าดีแค่ไหนถึงจะเป็นคนที่ใช่ของเธอเรื่องนี้ปอเป็นคนที่ชอบตอบกลับคอมเมนต์ปอตอบแล้วหลังมีข่าวคบแพทณปภาทำหลายคนฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับกระแสข่าวของคุณแม่สุดสตรองอย่างแพทณปภาที่มีข่าวล่าสุดออกมาว่าแพทนั้นกำลังซุ่มปลูกต้นรักกับหนุ่มนักร้องขาแดนซ์อย่างปออันนบหรือว่าปอ AF7 เพราะว่าเห็นทั้งคู่นั้นหยอดกันใน IG แถมยังมีรูปน่ารักน่ารักให้ได้มาชมกันอีกด้วยที่สำคัญดูเหมือนว่าทั้งลูกชายของแพทอย่างน้องเรซซิ่งจะเข้ากันได้ดีกับปอสองหนุ่มคู่ซี้ต่างวัยดูสนิทกันมากๆมีภาพน่ารักน่ารักของปอกับน้องเรซซิ่งออกมาด้วยซึ่งก็ดันไปตรงกับคอนเซปต์ของแพทที่ว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตต้องเข้ากับลูกได้ จนล่าสุดปอก็ไม่ทำให้ใครหลายคนต้องรอนานอีกแล้วค่ะเพราะว่าได้มีการเปิดใจในรายการเผ็ดมันบันเทิงผ่านทางช่อง 8 บอกเลยค่ะว่าเคลียร์ชัดจบทุกประเด็นมากๆเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะถามว่าสนิทกันไหมก็ต้องสนิทกันอยู่แล้วครับเพราะว่าเราทำงานด้วยกันมาก็จะ2เดือนเต็มๆแล้วส่วนก่อนหน้านี้ที่ทางแพทเข้ามาคอมเมนต์รูปของปอใน IG ว่าดีและปอก็ตอบกลับไปว่าดีแค่ไหนถึงจะเป็นคนที่ใช่ของเธอเรื่องนี้ปอเป็นคนที่ชอบตอบกลับคอมเมนต์แบบขำๆทำนองนี้อยู่แล้วกับพี่แพทเราชอบคุยกันสนุกๆในเรื่องรองเท้าบ่อยๆเรื่องซื้อรองเท้าใหม่อะไรแบบนี้เรื่องซื้อรองเท้าให้น้องเรซซิ่งก็ยอมรับว่ารักน้องเรซซิ่งจริงๆ คือเรซซิ่งเรียกปอว่านะปอซึ่งตอนนี้ก็ต้องรักเหมือนหลานที่ดูตาผมเวลาเจอใครเรซซิ่งก็ต้องรักหมดแหละครับน้องเขาน่ารักจริงๆซึ่งใครก็ซื้อขนมให้เราก็อยากซื้อรองเท้าให้น้องยังไม่อยากซื้อเลยครับตอนนี้สงสัยจะไม่กล้าซื้อแล้วฮ่าฮ่าฮ่าปออยู่ในวงการบันเทิงมามากกว่า10ปีแล้วไม่เคยมีข่าวแบบนี้เลยไม่เคยมีข่าวเป็นกระแสแบบนี้แบบว่ามีคนมาถามเยอะมากสถานะอย่าเพิ่งคิดอะไรไปไกลครับเอาเป็นว่ารอวันจันทร์ทีเดียวรอวันจันทร์ที่แพทมานั่งตรงนี้แล้วเราก็ค่อยมาคุยกันนอกจากนี้ปอยังมีการยืนยันอีกว่าผมโสดครับไม่กระปิดกระปรอยด้วยแหมแหมแหมตอบชัดชนิดที่ว่ากระจ่างกันเลยทีเดียวค่ะสรุปนะคะว่าความสัมพันธ์ของปอกับแพทนี้ยังไม่มีอะไรในกอไผ่นอกจากเพื่อนร่วมงานสนิทกันก็เพราะว่าทำงานด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอย่างไรก็รอดูวันจันทร์ที่ทั้งคู่จะได้มาเคลียร์กันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ